กีฬานี้คือกีฬาอะไร
ฟุตบอล
ถูกครับ
และนี่คือพี่ชนาธิป สรงกระสินธ์หนึ่งในฮีโร่นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยเหรียญทองซีเกมส์ 2013 และซีเกมส์ 2015
มีไม่ค่อยย่องมาหยิบด้วยโอ้โห
ยิงธนู
ยิงธนูอะไรครับ มีต่อท้ายด้วย
ธนูเท้า
ให้ก็ได้ครับ ให้ก็ได้ ให้ก็ได้ ผมให้ก็ได้ ยิงธนูทดกำลังครับ
เอ้ย
นี่ไม่เคยรู้จักครับ
ไม่เคยรู้
กีฬาอะไรอ่ะ
ไม่เคยรู้เนี่ย
นี่คือจ่าเอกศิรภพชัยนาทฮีโร่นักกีฬายิงธนูทดกำลังทีมชาติไทย
เฮ้ย วอลเลย์บอลหญิง
ถูกครับวอลเลย์บอลครับ
หญิงอะ หญิงเนี่ย
และนี่คือพี่ทัดดาวนึกแจ้งหนึ่งในฮีโร่นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเหรียญทองซีเกมส์ 2013 และ 2019
เฮ้ย ไม่ลง ครับ
เฮ้ยเทควันโด
ไม่ถูกครับ ไม่ถูก ไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกครับ ต้องชูนะครับ ไม่
คาราเต้
ใช่ครับ ไม่ใช่
คาราเต้
ถูกต้องนะครับ กีฬานี้คือกีฬาคาราเต้ครับ ฮีโร่ของเราคือ
นี่คือพี่ศิวกรหมึกทองฮีโร่นักกีฬาคาราเต้ทีมชาติไทยเหรียญทองแดงซีเกมส์ 2022
เฮ้ยเพื่อนๆเนี่ยอย่างคลิปเนี้ยไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาที่เราคุ้นชื่อหรือไม่คุ้นหน้าแต่ทุกคนเนี่ยคือฮีโร่ที่ตั้งใจซ้อมเพื่อผลงานที่ดีที่สุดให้กับประเทศไทยของเราและที่พิเศษสุดปีนี้ซีเกมจัดขึ้นที่ประเทศไทยของเราอย่าลืมไปช่วยเป็นกำลังใจติดตามเชียร์นักกีฬาของเรากันด้วยนะครับหรือติดตามตรงนี้เลย